แต่ชอบไอเนี่ยมาสคาร่าว่ะ มันทำให้แบบเส้นคิ้วว่า blend หายไปเลยอ่ะคือแบบงงมาก คือปกติมันไม่สม่ำเสมอใช่ป่ะ
อืม
มันเหมือนกับแบบเสมอขึ้นมาทั้งนั้นนะแบบเฮ้ย อ่าสวัสดีครับฟลุก alwaysfluke นะครับ
สวัสดีค่ะ
แอดมินลินนะฮะก็มาเจอกันนะครับวันนี้อยู่ที่ IPSA นะครับ เอ็มควอเทีย นะครับเพราะว่าเขามีงานเปิดตัวนะครับผลิตภัณฑ์สำหรับคิ้ว
นี่
ใหม่โอ้ยอย่าเพิ่งเปิด
อ่ะนิดนึง
งานคิ้วเนี่ยอ่ะโอเคมันก็มีสามชิ้นใช่ไหม แต่ก็คือว่า IPSA เนี่ยมีความละเอียดอ่อนมาก
อืม
ให้เป็นเหมือนแบบซองใส่ด้วยทำให้เราพกพาไปได้ในทุกที่
แค่ซื้อครบสาม
ซื้อครบสามเราจะได้เลยอันนี้นะฮะตอนแรกว่าจะ อวดทีหลัง <laughs> จริงๆเนี่ยคิ้วเนี่ยเป็นต้องเรียกว่าเป็นปัญหาอันดับหนึ่งของผู้หญิงไทย
ใช่เลย
เนื่องจากว่าไปคุยที่ประเทศอื่นไม่มีใครพูดถึงเรื่องนี้เลยแต่ผู้หญิงไทยพอเรื่องคิ้วบอกสอนคิ้วเต็มทุกคลาส
ใช่
อืมก็คือ IPSA เนี่ยทำวิจัยมาแล้วว่าผู้หญิงเนี่ยนะครับจะมีปัญหามากที่สุดในเรื่องของการที่คิ้วไม่มีไม่เป็นทรงแล้วก็คิ้วเนี่ย
อืมใช่ บางตรงช่วงช่วงปลายปลาย
แหว่ง อ่ามีความบางมีความแหว่งนะครับ โดยปกติเนี่ยถ้าเกิดว่าเราใช้ดินสอเขียนคิ้วธรรมดาเนี่ยมันก็จะมาเป็นปื้น
อืมใช่
หรือถ้าเอาง่ายๆก็ต้องมีเทคนิค ในการเขียนให้มันดีถึงจะได้น้ำหนักที่เหมาะสมนะครับ
ใช่
แต่ IPSA เนี่ยอย่างที่รู้ๆกัน ล้ำตลอดล้ำเสมอเขาคิดมาสามชิ้นเนี้ยทำให้เราได้คิ้วที่สวยเป็นธรรมชาติ อื
อืม
มนะครับ แล้วปัญหาก็จะเกิดอีกว่าเอ้าพี่ฟลุกแล้วเราหนูจะใช้คิ้วสีอะไรดีอะคะคือต้องเรียกพี่ฟลุกมาหรือเปล่าอะไรเงี้ยในการเลือกนะครับเพราะว่าจะบอกว่าแต่ละอันก็จะมีอยู่หลากหลายสีนะครับ
อืม
ง่ายไหมเมื่อกี้เราส่งคุณรินไปเลือกแล้ว
ง่ายมากเลยเพราะว่าคือถ้ามาที่ IPSA เนี่ยไม่ต้องห่วงไม่ต้องแบบไม่ต้องแบบโอ๊ยพี่ฟลุ๊กจะเลือกยังไง
ใช่ครับ สีรองพื้นอะไรสีแป้งอะไรสี
เขามีเครื่องที่แบบวัดทุกอย่าง
อิปซ่าไลเซอร์มันเรียกว่า IPSA Lizer
วัดทุกอย่างจริงๆตั้งแต่สกินแคร์สี
อ่า
makeup
ใช่และตอนนี้
ตอนนี้มีทำสีคิ้วด้วย
สีคิ้วบอกได้ด้วยว่าเราจะใช้สีอะไรชิ้นไหน
แต่ละชิ้นเนี่ยสีบอกบอกทุกเบอร์เลยค่ะ
ใช่ liquid ดินสอแล้วก็มาสคาร่านะครับต้องบอกว่าแต่ละตัวเนี่ยแต่ละคนเขาจะเหมือนกับทำสูตรขึ้นมาให้เฉพาะเลยจะแตกต่างกันนะครับ
อ่า ใช่ของ ของนี้ก็ขึ้นมาสามเบอร์
อ่าว่าไว้ใจได้ซึ่งสามเบอร์ก็อยู่ในมือแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่า สามชิ้นนี้มันพิเศษยังไงครับผมชิ้นแรกนะครับที่เราจะใช้กันก็คือ Liquid นั่นเอง Liquid เนี่ยเสมือนรองพื้นของคิ้วสร้างให้เกิดเงานะครับอ่ะ จะบอกว่าดีมากเพราะว่าไม่ต้องมือโปรเลยนะครับสามารถวาดนะครับวาดไปในส่วนที่เราต้องการให้ เป็นรูปทรงของคิ้วนะครับ ถ้าสังเกตนะครับจะเห็นว่านะครับตัวคิ้วเนี่ยเริ่มมีเงาจางๆนะครับเนี่ยคือส่วนหนึ่งที่ถ้าคนเนี่ยไม่มีเทคนิคนะครับเยอะมากนักเนี่ยจะไม่สามารถทำเงาอะแบบนี้ได้แต่จะบอกว่า IPSA เนี่ยผลิตนะครับสินค้ามาเพื่อ ผู้บริโภคนะหรือสาวๆที่ ทุกๆคนที่สามารถจะทำแต่งหน้าเองได้ง่ายมากอ่ะเราดูเทียบครับ จะสังเกตว่าคิ้วเนี่ยเริ่มมีเงาขึ้นนะครับมีความแบบเหมือนมีความฟูอะไรเกิดขึ้นนะครับ ชิ้นที่สองนะครับก็คือดินสอเมื่อกี้ลิควิดสร้างเงาเป็นรองพื้นดินสอคือการสร้างเส้นคิ้วครับ สร้างเส้นคิ้วนะครับการเขียนคิ้วนะครับที่ให้เป็นธรรมชาติแนะนำนะครับว่าให้ใช้การ เขียนเลียนแบบเส้นคิ้วจริงๆนะครับไม่ใช่การฝนนะครับค่อยๆลงนะครับเนี่ยเขียนไปเรื่อยๆนะครับตรงไหนที่ขาดไปนะครับก็เน้นนะฮะแล้วตรงไหนที่มีอยู่แล้วก็ผ่านไปได้ครับผม ก่อนเขียน แล้วก็ลิควิดแล้วก็ดินสอสุดท้ายนะครับก็มาสคาร่าปัดคิ้วนั่นเองนะฮะเพื่อ อันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นไฮไลท์เหมือนกันเพราะว่าจะทำให้หนึ่งคิ้วเข้าทรงนะครับ สองก็คือทำให้คิ้วเนี่ยดูมีมิติครับเพราะว่า pigment ของสีเนี่ยนะครับสามารถทำให้คิ้วเนี่ยดูมีความ เอ่อมีเส้นนะฮะที่กลมกลืนเป็นธรรมชาติมากขึ้นนะครับถ้าสังเกตนะครับจะเห็นเลยว่า คิ้วเนี่ยดูมีความละมุนนะฮะทั้งหมดอ่ะเสร็จปุ๊บกลับมาที่ดินสอนิดหน่อยเพราะว่าบางทีอาจจะอยากจะแต่งนะฮะนิดๆหน่อยๆไม่ละเอียดไม่เทคนิคล้ำเลิศไม่มี detail ไม่ใช่ IPSA
ใช
เอ่อพอคราวนี้นะครับเริ่มจากตัวดินสอก่อนดินสอเนี้ย ไส้เนี่ยมีขนาดเพียง หนึ่งจุดห้า มิลเท่านั้น
เล็กมาก
เล็กมากเพื่อให้เลียนแบบเส้นคิ้วจริงๆเพราะว่ารุ่นเดิมเนี่ยจะ
อืม
สองจุดห้า มิล
อืมอืม
อ่าอันนี้แต่
แล้วมันคือมันมันดีมันไม่ต้องเหลาเลย
ไม่ต้องเหลา
ไม่ต้องเหลาเลยคือถ้าเราไปซื้อถ้าถ้าถ้าเราไปซื้อปกติแล้วไปซื้อดินสอมันจะเป็นมันจะเป็นแบบที่หมุนขึ้นมามันก็จะใหญ่มาก
สบายมาก โอ้ดีดินสอแบบเหลา ใช่ เพราะเรายอมรับ
หรือหรือถ้าเหลาเนี่ยมันก็จะ กะไม่ถูกว่าเราควรจะให้มันเล็กขนาดไหนมันก็จะไม่ค่อยเท่ากันอันนี้คือแบบไม่ต้องเหลาเลยหมุนขึ้นมาเป็นไส้เล็กๆแบบเขียนเป็นเส้นขนคิ้วเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อืม อืม เพราะปกติเนี่ยพี่จะแนะนำเป็นดินสอเหลา แต่คือว่าเห็นว่าเวลาพี่เขียนคิ้วต้องมีเบามือหนักมือนิดนึง่อ่าเพื่อจะได้ผลลัพธ์ที่เป็นแบบนี้
อืม ใช ซึ่งมันต้องเป็นพี่ฟุกไงที่จะเขียนที่จะเขียนได้ไง
แต่มันก็ใช้ดีนะแต่คือเออ
คือแบบเขียนเบาหนักเบาหนักเบาคือมัน
ต้องบอกว่า ก่อนจะเจอ IPSA เราก็ต้อง เออแต่เทคโนโลยีมาถึงแล้วนะครับแต่ที่เด็ดอีกตัวหนึ่งคือมาสคาร่ามาสคาร่าจะมีทั้งใสและสีนะครับ
อันนี้คือแบบใส
แบบใสครับผมถ้าอันเนี้ยพี่จะการวิเคราะห์เนี่ยพี่จะได้อันใส
อ่า
แต่ของลินวิเคราะห์เสร็จจะได้อันสีดูขนแปรงครับ
อืมอืม
ดูด้วยตาเปล่าไม่เหมือนกันแล้วเพราะว่าอะไรเพราะแบบสีเนี่ยเราจะต้องมีการที่ปล่อยสีให้มันกระจายตัวเข้าไปตามเส้นขนได้สม่ำเสมอแล้วก็
ไม่เหมือนกัน อืม
ไม่เป็นก้อนเคยใช้ป่ะปัดแล้วแบบโอ๊ยตายแล้วทำไม
สะดุ้ง
มันเป็นก้อนต้องมานั่งคอยเขี่ยแต่นี่คือจริงๆเนี่ย
ปก
ถ้าสังเกตผมไม่มีอุปกรณ์อะไรนอกจากสามชิ้นนี้เลย
ใช่
อืมมากไปกว่านั้นนะฮะ ดูลักษณะการออกแบบเป็นสี่เหลี่ยมเพราะว่าอะไรถ้าเป็นทรงกลมเนี่ย ระนาบอะคิ้วเราอะมีลักษณะมีความกว้างพอเป็นเหลี่ยมเนี่ยเราจะลงระนาบของแปรงเนี่ยได้สม่ำเสมอกว่า
อ๋อก็คือระนาบของคิ้วของด้านที่เป็น่
ใช
ที่เป็นเหลี่ยมนั้น
ใช่แล้วก็ ประโยชน์อีกอย่างคือพอเหลี่ยมมันมีมุมแหลมมีมุม
อืม
มุมแหลมก็จะทำให้หัวแปรงเนี่ย เล็กและเก็บรายละเอียดได้ดีกว่าหัวกลมที่มันเล็ก
อืม
นึกออกป่ะเพราะมันเป็นเหลี่ยมคม
อืมใช่
ยอมใจจริงๆแต่ไม่เพียงเท่านั้น เห็นว่าแปรงคล้ายๆกันใช่ไหมอ่ะอาจจะดูต่างกันหน่อยนึง ไม่ เส้นขนที่เห็นเนี่ย เส้นขนตัวสีนะครับจะเป็นแกนแล้วมีเส้นขนเนี่ยพันกัน
อืม
เพื่อจะกระจายเนื้อสีได้สม่ำเสมอ แต่ใสเขาเอาไว้ปัดเขาเรียกว่าจัดทรงคิ้วเท่านั้น
จัดระเบียบ จัดระเบียบเส้นขนคิ้ว
ถู
อืม
กเขาก็เลยออกแบบเป็นอีกแบบหนึ่งเป็น สามแง่ง คือเส้นขนที่เห็นกลมๆเนี่ยจริงๆอ่ะ
อ๋อ มันเป็นแง่งออกมา
มีแง่งออกมาสามแง่งแล้วแต่ละแง่งอ่ะมันก็จะเหมือนเป็นอ่าง แล้วอ่างมันก็จะเก็บเจลใสเอาไว้แล้วพอปัดปุ๊บ
อ่า อ๋อ
มันก็จะปล่อยเจลใสออกมาเพื่อจัดระเบียบได้แบบเฮ
อื้ม
ยเนี่ยแหละอิฟซ่า
อิซ่านี่นะ มีความน่าทึ่งแบบนี้ทุกรอบ
ถูกต้องนะฮะแต่ก็ต้องบอกว่าแต่ตัวเริ่มแรกบางคนเอ้าตัวเริ่มแรกไม่ได้แบบมีอะไรอธิบายหรออะไรอย่างเงี้ยจริงๆอันนี้ต้องใช้การลองเขียนและก็
ไม่ได้พูดถึงหรออะไรอย่างเงี้ย
ใช้งานจะรู้เลยว่ามันคือ เนี่ยดูดิคิ้วมันคือธรรมชาติเงา พอดีคือจะบอกว่าความสมบูรณ์แบบนี้มันคือไม่ได้เกิดจากอันใดอันหนึ่งแต่มันเกิดจาก
มันเกิดจากสามขั้นตอนรวมกัน
สามขั้นตอนนี้และที่บอกต้องปรบมือกับ การออกไอตัวเซตเก็บด้วย
ใช
แล้วเมื่อกี้ก่อนจะเก็บพี่ก็แบบเดี๋ยวดูนะโลโก้มันต้องไม่ตรงกัน
่ ใช่ใช่
<laughs> ปรากฏ
พี่ฟุกมีการแบบว่าพอได้มาปุ๊บมาลองเก็บก่อน
นี่เห็นป่ะคือตรงนี้ไม่ได้บังโลโก้แล้วก็แบบ
ใช่แล้วโลโก้อยู่เป็นเรียงเป็นระเบียบ
สวยงาม แล้วอีกอย่างทิ้งท้ายปกติเนี่ย คนมีอายุเนาะ ก็จะมีปัญหากับตัวอักษรเล็กๆแต่จะบอกว่าเหลือเชื่อมากว่าสีของ
ใช่
IPSA เนี่ย อ่านง่ายป่ะ
ง่ายมากพี่
เฮ้ยงงมากว่าอ่านแบบ อ่านได้เลยอ่ะ
อ่านแบบว่าปกติเราจะต้องแบบ
ปกติ นั่นแหละฮะจะบอกว่า IPSA เนี่ย เป็นแบรนด์ที่ นะติดตามเราก็เห็นเนี่ยเราพูดให้ทุกอันเลยเรา
ใช่
รักมากแล้วก็ คือมันเป็น detail อ่ะแล้วมันมีเทคโนโลยีมันมีรายละเอียดนะครับ
และ detail ไม่ธรรมดาด้วย
โหพิเศษจริงๆนะครับถ้าใครอยากจะลองไม่ต้องพกพี่ฟุกมา
ใช่
เดินมาที่ IPSA นะครับมาหา เครื่อง IPSA Lizer ครับแล้วลองวิเคราะห์แล้วลองใช้จริงนะครับแล้วจะเห็นว่า เนี่ยแหละคำตอบของคนที่มีปัญหาเรื่องการเขียนคิ้วครับ
เหมาะกับสาวไทยที่สุดแล้ว
ขอบคุณครับสวัสดีครับ